ยังครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวมาแต่เช้าถ้าว่าโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะ สามโมงเช้ามาแล้ว อืม ไม่ยังขับก๋วยเตี๋ยวจีนะ
อันนั้นจ้ะก๋วยจับก๋วยจับจ้ะ
ก๋วยจับจี
ก๋วยจับบ่แม่นก๋วยเตี๋ยว
จ้า
มันเป็นตอนเป็นตอนเท่านี้จี
หายแดหายออกอันนั้นแด
ลูกกินลูกเกินมาจะได้มาจะได้นะมั้ย
จ้า มาจากเสียงคานจ้า
มาเฝ้ายาจี
จ้า
อ๋อเบิดแล้วมาฮอดเพิ่นเบิดแล้ว อืมเราที่ชายโรงทานมาฮอดเพิ่นเบิดแล้วพี่น้อง อืมหายจากไหนอ่ะ อืม อ๋อ โอ้เบิดแล้วเบิดแล้ว ปาดมาบ่ทันเบิดแล้ว โอ้ยขอ ขออนุญาตนะเด้อครับขออนุญาตถ่ายแน่ เบิดแล้วมาจะได้ครับโรงทานนี้นะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่งค่ะ
เออก็เจ้าตัวลุงนะจี อืมมาถึงหมดแล้ววัฒนาบริกินหรอค่อยนะสู
บ่ได้เว้าประกาศนะจ้ะ
เราประกาศทำ อืมส่วนใหญ่เพิ่นมาอย่างมื้อเที่ยงเนาะอันนี้มาแต่เช้าเลย
จ้า
ว้ายก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่ง
แต่บ่ต้องปรุงเขาวะ
เสียบบ่ตรงปรุง โอ้ยบ่เสียบปานใดแล้วบ่ได้กินเสีย
เนื้อแนวนั้นแล้ว
<laughs> เอาเว้าเล่นซื่อๆเด้อเว้าเล่นซื่อๆเด้อ อืม ปลาคือได้กระดูกคอนใหญ่แท้
เอาทำไมเอาน้ำเขาทำไม
เอ อคนกินหรือผู้ใดกินนี่นะ
คนกินครับ
คนกินเจ้า
เจ้ากินเจ้า
โอ้โห
โอ้แล้วเจ้าก็บ่มัดละเอ้า
แน่นอนแล้ววะ ในบุรตอนบุรตอนใช่ปะ
ใส่น้ำ
อืม
ใส่น้ำให้หน่อยเอาใส่น้ำให้หน่อย
อืมเขาเอิ้นว่าอย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวหรืออย่างครับนี่นะ
เกี๊ยวค่ะ
เกี๊ยวสิโอ้จากก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่งครับผม คุณนะ โอ้ยผู้มาทำบุญก็มีแต่ผู้หน้าตาดีๆมีแต่ผู้ข่าวปรวยปลายให้คุณ คุณนะโอ้ใจบุญใจทาน สาธุครับสาธุมาแต่เช้าตื่นเหมือนตา อืม ข้าขอโรงทานโรงพยาบาลเลยเนาะเช้าก็มีแก๊กเที่ยงก็มีแก๊ก แรงก็มีแก๊กอันนี้ป้าจะอ่อนเด้พรุ่งนี้นะจะก่อนเน่ โอ้ยเว้ย
ทุ่งคาดซ้ำ
ทุ่งกัดทำกระดูกมันแดกออกนะ อืมเวนอย่างนี้นะเวนอย่างนี้นะ
เล้ง
เวนยัง
ต้มเล้ง
เวนนี่ยัง เวนเช้าเวน
เศร้าบาย
เช้าบ่าย <laughs> ได้แล้วเนาะอาหารเช้าอาหารบ่ายเนาะ อืม ได้แล้วได้แล้วสาธุครับสาธุครับ
เรื่องใหม่แล้วครับ
มาอีกแล้วโรงทานนะต่อไปมาอีกแล้วพูดนะป้าดมาแต่เช้าตื่นมึงตายนี่พี่น้องสามโมงเช้ามาแล้ววะ ต้องขันต่อเลยนี่นะ แก้วมังกรครับโรงทานแก้วมังกร คุณนะ อันนี้คือที่มัน อันนี้ก็แก้วมังกร โอ้คือที่มันมานำกันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อแก้วมังกรมาเด้อผู้นางอยู่ทั้งเทิงมาเด้อเห็นบ่เห็นแก้วมังกรบ่คุณนะ อืมสุดยอดครับสุดยอดสาธุครับสาธุ